สวัสดีครับผม พบกับผมมอสโซล่าพาเที่ยวอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ เมนูซูชิจากตลาดต้องชมนะครับ ของบึงกาฬนะครับ ก็เซตนี้ผมซื้อมา เว้าไทยบ่นี่ ขออนุญาตเว้าเป็นภาษาอีสานนะ เซตนี้ผมซื้อมา 70 บาทนะครับผม ทั้งเซตเนี่ยมันจะมีสาหร่ายนะผม อันนี้น่าจะ 20 บาท อันนี้น่าจะ 50 แหละนะ แล้วก็มีวาซาบินะครับ นี่นะครับ โอเค กินเบิ่งพี่น้อง กูติดพี่น้องเลยครับ นะครับ ก็มี มันจะมี อันนี้ชิ้นละ 5 บาทนะครับผม เนี่ย ก็จะมีชิ้นละ 10 บาท โอ้ อันนี้ 10 บาทนะครับ อันนี้ 5 5 5 5 ก็ทั้งหมดเพิ่นคิดให้ 70 บาท มือกันเลยนะครับ เดี๋ยวจัดระเบียบใหม่ก่อนนะครับ โอเคนะ ถ้าผู้ใดมักหื้นนะ อันนี้ต้องกินนะครับ แนะนำ แต่ว่าผมว่าผมจะกินแบบนี้ก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ากินในตัววาซาบิเนี่ยนะครับ ถ้าเฮากะปริมาณบ่ถืกเนี่ย รสชาติมันจะกลบพวกนี้หมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันบ่แม่นวาซาบิแท้เนาะ เฮากะบ่กินนะครับ ใส่ปาก ทุย นะครับ ขอกินน้ำจักหน่อย มา ลุยครับผม เดี๋ยวมาลองซิมอันนี้เบิ่งก่อนนะครับ สาหร่าย โอเคนะครับ อันนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ข้าวเป็นข้าวเจ้าบ้านเฮานะครับ บ่แม่นข้าวญี่ปุ่นนะ ถ้าเพราะว่า ผมเคยเห็นนะข้าวญี่ปุ่นบ่แม่นแบบนี้เนาะ อันนี้ชิ้นละ5 บาทนะครับ แต้มมายองเนสจักหน่อยนะครับ เย็นๆนะครับ ปูอัด ปูอัด ปูอัดเนี่ย ถ้าเฮาซื้อมาเนี่ย กินทั้งอย่างนั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ย มักเอาไปลวกนะครับ ลวกมั่งทอดมั่งนะครับ แต่ผมมักลวกนะครับ อันนี้แฮมนะครับผม โอ้ แฮมบ่เป็นชิ้นแล้ว โอ้ นะครับ อันนี้10 บาทนะครับ ชิ้นละ10 บาท กระดาษไข่ หน้าจอกล้องสิดับ ต้องคอยแจไว้ บ่เห็นเจ้าของ นะครับ โอเคเลยนะครับ ก็ ถามว่า ราคาก็ สำหรับผู้อื่น ดูผม สำหรับผม ผมซื่อๆอยู่นะครับ ซื่อๆอยู่ ถ้าจะให้กินแบบนี้ดูๆ ก็ โดนๆเทื่อกินดีกว่าครับ เนาะ เนี่ย เบิดเนี่ย 70 บาท ถามว่าอิ่มบ่ บ่อิ่มนะครับ บ่อิ่มนะครับผมเนาะ ครับ เดี๋ยวลองพระเอก แซลมอน แซลมอนอีหลีเลยพี่น้อง ติดพี่น้องนี่แหละผม เพี้ยนๆนะ พี่ๆเพี้ยนๆนะ ทุกคนนะครับ เนี่ย ก็จิ้ม แซลมอนหั่น ชิ้นละ 10 บาท ข้าวก็เป็นข้าวเจ้า เมื่อข้าวเจ้าข้าวเหนียว หรือเปล่า หรือข้าวญี่ปุ่นนี่ เดี๋ยวต้องลองไปซื้อมากินเบิ่งนะเดี๋ยวต้องไปลองไปซื้อมาเฮ็ดเบิ่ง ผมเคยกิน ตอนสมัยฝึกงานบริษัททัวร์ โดนเติบ ฟูจิอีหลีนะ แค่ข้าวเนี่ย จะมีรสชาติแล้วนะครับ มีความ แซ่บแล้ว ใช่ครับ ต้องเยี่ยมมากครับ อันนั้นเป็นโรงแรมเนาะอันนี้บ้านๆเฮาครับ สาหร่าย วากาเมะ อันเนี้ย ผมกินเทื่อแรกๆขิวนะ หมายถึงครั้งแรกๆครับ ว่ากินไปกินมาติดใจ น้องสาวมันสั่งมา แล้วบ่กินนะครับผมก็เลยมากินเลย กินไปกินมาติด แซลมอน บางๆ เนี่ย อันนี้ ไข่ปลาแซลมอนนะครับผม แต่บ่แม่นไข่ปลาอีหลีนะ นะครับ บ่แม่นไข่ปลาแซลมอนอีหลีนะครับโอ้ถ้าไข่ปลาแซลมอนอีหลีนี่ ชิ้นละ10 บาทบ่อยู่นะครับ ข้างหงอ้อม โอเค เหลือพระเอกเฮาอีกเนาะ สาหร่าย สาหร่ายอีหลีนะฮะเนี่ย กินเท่าแรกว่ามันหมกหุ่ง ต้องเสียง กรอบ อืม อื้อหือ อันนี้เป็นสาหร่ายที่เขาแปรรูปมาแล้วนะครับ เสียง โอเค ครับ ครับ แซ่บนะ ฟังเสียง ครับ โอเคครับ 70 บาทนะครับ ก็โดนๆเทื่อกินก็บ่เสียหายนะครับ ถามว่าอยู่ท้องผมบ่ บ่อยู่ดอกนะครับ ในตู้เย็นเต็มนะครับ แต่ว่าประสบการณ์เนาะ นอกจากเฮาเที่ยวแล้ว เฮาก็ต้องกินนำครับ ชีวิตผมอยู่เพื่อกินนะตอนนี้นะครับ หลายๆคนกินเพื่ออยู่นะครับ หลายๆคนกินเพื่ออยู่ แต่ก่อนผมก็กินเพื่ออยู่นะครับ เมื่อแต่ก่อนที่มันผ่านมา กินเพื่ออยู่นะครับ แต่ถ้าบริหารการใช้ชีวิต การใช้เงินนะครับ หรือโชคที่โชคดีคือถืกหม่องเฮ็ดงานดีนะครับผม มันก็จะกลายเป็นอยู่เพื่อกินนะครับ อยู่เพื่อกิน อยู่เพื่อเที่ยวครับ นี่แหละครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง บ่เสียหายชีวิตเฮาเนาะ โอเค นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ กับมอสโซล่าพาเที่ยวนะครับผม EP หน้าจะเป็นอะไร จะเป็นอีหยังนะครับ ต้องรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ให้ช่องน้องใหม่เนาะนะครับ ในการทำคลิปนะครับ แน่นอนว่าบ่แม่นแค่คลิปกินแน่นอนนะครับ หลากหลายเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ